commandment made ท่าล่ะบาเลโทลีอองကိုท้ายหลู่ปรจปิบิบ่าเรอสาเองโยคะเนี่ยปะตะตะสะลองเลีริโหปรจปิบิบะเมสะลองปองติชินเนหลู่อตั่วคริปเยอะนอกแผ่มาสะลองปองปรจปิบิตวาบะเมอสาเองโยคะโหกกระเพาะโรคสว่าโยคะกระเพาะสุระอสาเองบ่เนาะโรคกระเพาะโรคกระเพาะโรคกระเพาะเลโทลีอองจุกเสียด ดมเขาแน่นท้องดมเขาอะไรเาอากรงลงยอบโยรุยาเด้จุกเสียดแน่นท้องจยลุยาเด้เนาะจุกเสียดจุกเสียดจุกเสียดยิมจี้ยิงแกท้องอืดท้องเฟ้อท้องอืดท้องเฟ้อท้องอืดท้องเฟ้อยิงแกยิมจี้ยิงแกสิตาเนาะมาจากคณะลีเชนเต้เดอเรเบย เรอสุราค่ะลีเชนแต่ต่ะบอยสุราขณะขณะเรอบอยเร่บอยเรอบอยปไปนาเรปวดท้องปวดท้องปวดท้องปวดสุรานาเรท้องสุราใบบ่เนาะพิ้วเรคลื่นไส้คลื่นไส้คลื่นไส้พิ้วละอันเช่นาบ่เนาะอันนาจาโร आर जियन ဒါယဉ်ကျေးတဲ့သက္ကလုံးပေါ့နော်ဆရာဝန်တွေပြောတဲ့စေရင်အာယဉ်ကျေးတဲ့သက္ကလုံးအာဂျီယလို့ပြောလို့ရတယ်တကယ်လို့ကို့ရိုးရိုးလူနဲ့ပဲစကားပြောမယ်ဆိုရင်ဥကလို့ပြောလို့ရရနော်ဥကဆိုတာကြတော့အဆရာဝန်တွေကြတော့တိတ်မပြောတော့တအားမယဉ်ကျေးဘူးပေါ့နော်အာဂျီယနှုတ်ပဲအဓိကထားပြီးပြောပြပေးပါမယ်အာဂျီယအာဂျီယအာဂျီယ คดวิมเจเจทำไมไม่มาชิงเบื่ออาหารเบื่ออาหารเบื่ออาหารสลองป้องลีลานี่เลยดูด้วยสลองป้องจบจ,บจบ้าพว่าไหมโรคกระเพาะอาศัเองยกะรอโอคอโรคดีคอควายก็กไก่อัตันเทียมมาปะมาตาราแม่กบใช่ปะเนาะกอรออกระเพาะออาะ โรคกระเพาะรอโอคอโรคกรออกระพอออกอเพาะโรคกระเพาะรีทูลอเอัเสเจจุกเสียดจออุกอจุกโสเอยดเสียดจุกเสียดจออุกอจุกโสเอยดเสียดจุกเสียดยิมจี้ยิยงแกสเตดเท้องอืดท้องเฟอ้อ ทอง่ององไม่โทท้องออือดออืดทอง่ององไม่โทท้องฟอเออเฟอไม่โทเฟอท้องอืดท้องเฟ่ท้ออ่ององไม่โทท้องออือดออือทออ่ององไม่โทท้องฟอเออเฟอไม่โทเฟอท้องอืดท้องเฟอมาจากคณะลีเช่นแต่เรบอย รอเอเรบออยบอยไม่เอกบอยเรอบอยรอเอเรอบอบอย,อบ,อยบอยไม่เอกบอยเรือบอยไปนาเดปวดทออดอดอด้องปออวดอปวดที่ก่าอวะสระอวะอัดตัวยังตระลับเสีป่าเลย ทอองอทองไม่ท้อท้องปวดท้องปออัวดอปวดทอองงทองไม่ท้อท้องปวดท้องยู่เรคลื่นไส้คอลออือนอคลื่นไม่เอกคลื่นสอไอใส่ไม่ท้อไส้คลื่นไส้คอลออือนอคลื่นไม่เอกคลื่นสอไอใส่ไม่ท้อไส้คลื่นไส้แอนแนอาเจียน O อ,ออาอาจอเอโนเจียนอาเจียนโออาอาจอเอนโนอเจียนอาเจียนคดวเ้แเบื่ออาหารบอเอือเบื่อไม่เอกเบื่อโออาอารหออารหารเบื่ออาหารบอาารเอือเบื่อไม่เอกเบื่อโออาอาหออารอหาร เบื่ออาหารที่รอเรือกะนอนหนูอาจารย์ทั่วมาပါตัวมัตราแม่กนဖြစ်ပါတယ်เนาะဒီคลิปလေးအကြိုရှိမယ်လို့မြောလစ်มาတယ် like and share လေးလုပ်ပေးပါ subscribe လေးလည်းလုပ်ထားပါသင်္စိချက်နယ်ရေးရေးရောထပ်ပြီး comment ဘေးခက်လို့ရပါတယ် Thai สกก็สนิทကြာနေอาจารย์ထပ်ပြီးတန်းချက်နယ်ဆိုရင် online တန်းနိုင်ရှိပါတယ်ဆက်တွေ့ခက်လို့ရပါတယ် Thai สกาအချိန်คันสโลว์လေးတွေရောလေးလာချက်နယ်ဆိုရင် like subscribe มาอยู่လို့ရပါတယ်เนาะဒီနေ့အတွက်ဆောဝတ်ဒီခါ